ฉันอะเป็นคนต้องโกรธมากกว่า โกรธที่จ้างพนักงานจบปอตรีมาเต็มบริษัท แต่ทำงานไม่ได้เรื่องเลย จนวุฒิการศึกษาของแพทอะไม่มีความหมายอะไรเลย
ขอโทษนะคะบอส งั้นหนูคงไม่เหมาะสมที่จะทำงานที่นี่ ยังมีอีกหลายที่ที่เขาจะรับหนูเข้าทำงาน
ที่นี่เราไม่ซีเรียสเรื่องวุฒิการศึกษา แต่ว่าขอแค่มีความรับผิดชอบ ไม่ทราบว่าคุณมีคุณสมบัติข้อนั้นไหมคะ ก็ถ้าไม่มีความรับผิดชอบ วุฒิการศึกษาก็ไม่ช่วยอะไรหรอกค่ะ
คิดได้แล้วเหรอ
คุณพิมพ์ชนกหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
เชิญสัมภาษณ์ค่ะ อืม เท่าที่ดูเอกสารที่สมัครงานมา เรซูเม่ของคุณต่างๆ ก็มีประสบการณ์มากมายหลายที่เลยนะคะ
ใช่ค่ะ พอดีว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งต้องย้ายที่อยู่บ่อย ก็เลยเปลี่ยนที่ทำงานบ่อยนะคะ
อืม น่าสนใจดีนะคะ ตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายการตลาด ไม่ทราบว่าที่เก่าเนี่ยให้เงินเดือนคุณเท่าไหร่ล่ะคะ
ที่เก่าดิฉันได้เงินเดือน สี่หมื่นห้าพัน บาทค่ะ
จริงเหรอคะ ทำไมได้เยอะจัง เรียนจบอะไรมาเหรอคะเนี่ย
ดิฉันจบปวชด้านการบริหารธุรกิจค่ะ
ฮะ จบแค่ปวช เงินเดือนขนาดนั้น ฉันว่าไม่ใช่แหละ ที่นี่พนักงานจบปตรีก็หมื่นห้า มีประสบการณ์หน่อยก็สองหมื่น ถ้าอยากได้เงินเดือนมากขนาดนั้น ก็ต้องมีผลงาน มีประสบการณ์ แล้วก็อยู่ไม่ต่ำกว่าห้าปี วุฒิแค่นี้จะเอาเงินเดือนมากขนาดนั้น ระดับฝ่ายผู้จัดการฝ่ายเนี่ยนะ
ก็ฉันเห็นในประกาศรับสมัคร เขาบอกว่าให้เงินเดือนตามความสามารถนี่คะ เราก็ไม่ได้จำกัดวุฒิการศึกษาด้วย
ถึงอย่างนั้นก็เถอะค่ะ ไม่คิดว่าการวุฒิการศึกษาจะแค่นี้
ใช่ค่ะ วุฒิการศึกษาอาจจะไม่ได้เป็นเหมือนที่คุณคาดไว้ แต่คุณกรุณาอย่ามองว่าวุฒิแค่นี้ฉันจะทำอะไรไม่ได้นะคะ เพราะจากการทำงานทั้งหมดของฉัน ก็น่าจะการันตีความสามารถของฉันได้
ถึงอย่างนั้นก็เถอะค่ะ ทักษะการทำงานก็ต้องการันตีด้วยวุฒิการศึกษา คุณคงทำงานที่นี่ไม่ได้หรอกค่ะ
ขอบคุณนะคะ ที่บอกตรงๆ จะได้ไม่ต้องเสียเวลา ขอตัวค่ะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยขอโทษนะ ขอโทษนะ ขอโทษด้วยนะ พอดีฉันไม่ทันมองอ่ะ ขอโทษจริงๆ เดี๋ยวฉันช่วยคุณเก็บนะคะ เออ มือถือของคุณเสียแล้วอ่ะ ยังไงเดี๋ยวฉันชดใช้ให้นะคะ
อะไรกันนักกันหนาวะเนี่ย ขอบคุณนะคะ วันนี้คงเป็นวันซวยของฉันจริงๆอะ
ขอโทษจริงๆนะคะ เฮ้ย เขาไปกดอะไรมาเนี่ย ทำไมดูหงุดหงิดจังเลย เอาเอกสารลืมอีก เขามาสัมภาษณ์งานแน่เลยอ่ะ ทำไมทำหน้าหงุดหงิดโกรธขนาดนั้นออกมา สงสัยต้องไปถามแพทดูแล้วว่าเกิดอะไรขึ้น แพท
ค่ะบอส
จ้ะ เมื่อกี้มีคนมาสัมภาษณ์งานเหรอ
ใช่ค่ะบอส
แล้วเป็นไงบ้าง โอเคไหม
ไม่อะค่ะบอส
ใช่คนที่ชื่อพิมพ์ชนกหรือเปล่า
ใช่ค่ะบอสแล้วบอสรู้จักได้ยังไงอะคะ
ก็ฉันเก็บเอกสารเขาได้อะ ดูจากประสบการณ์การทำงานของเขาก็ดีนะ ทำไมไม่รับไว้อะ
บอสคะเขาจบแค่ปวชนะคะหนูว่าเขาไม่เหมาะ
แพท แพทได้ดูรายชื่อบริษัทเก่าของเขาไหม บริษัทที่เขาเคยไปทำงานร่วมอ่ะ เป็นบริษัทใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะ การที่เขาเคยไปทำงานบริษัทใหญ่โตแบบนี้ก็สามารถแสดงถึงศักยภาพของเขาได้แล้ว
บอสคะแต่เขาเปลี่ยนบริษัทบ่อยมากเลยนะคะ
จะเปลี่ยนกี่บริษัทก็ตาม แต่ก็ยังทำงานเกินสองปี ก็แสดงถึงความสามารถของเขาได้ ไม่งั้นอ่ะ บริษัทใหญ่โตแบบนั้นไม่รับไว้หรอก แพทอ่ะ ไปตามเขามาทำงานที่บริษัทเราเดี๋ยวนี้
บอสคะหนูว่าเขาคงไม่กลับมาแล้วล่ะค่ะ
ทำไมล่ะ
คือหนูต่อว่าเขาเรื่องวุฒิการศึกษานะคะ เพราะว่าเขาไม่เหมาะกับตำแหน่งนี้กับบริษัทของเรา
แพท ฉันอะเป็นคนต้องโกรธมากกว่า โกรธที่จ้างพนักงานจบปอตรีมาเต็มบริษัท แต่ทำงานไม่ได้เรื่องเลย คนที่ทำงานจริงๆจังๆนะ มีไม่กี่คน แทบจะนับได้เลย แพทอะเป็นฝ่ายบุคคล มีหน้าที่แค่สัมภาษณ์เบื้องต้น แต่การตัดสินใจอะมันอยู่ที่พี่ แพทไปตามน้องเขาอะมาทำงานบริษัทของเราให้ได้ ถ้าไม่ได้นะ แพทออกจากบริษัทพี่ไปเลย แพทอะตั้งแต่เข้ามาทำงานนะ ไม่ขาดก็ลา แถมยังชอบมาสายอีก จนวุฒิการศึกษาของแพทอะไม่มีความหมายอะไรเลย
บอสคะพูดเกินไปแล้วนะคะทำไมที่เนี่ยมีแต่คนเพี้ยนเต็มไปหมดคนนึงอ่ะวุฒิต่ำจะเอาเงินเดือนสูงคนนึงตำแหน่งสูงด้านจะหาคนอาวุธต่ำ
ฉันไม่สนใจว่าเขาจะจบด็อกเตอร์ หรือว่าจบแค่ป หก ขอให้เขาทำงานให้ฉันได้ ทำให้บริษัทก้าวหน้าได้ ฉันก็ยินดีที่จะจ้างเขา
ขอโทษนะคะบอสงั้นหนูคงไม่เหมาะสมที่จะทำงานที่นี่ยังมีอีกหลายที่ที่เขาจะรับหนูเข้าทำงาน สวัสดีค่ะ พอดีมาสัมภาษณ์งานค่ะที่นัดไว้
เชิญนั่งค่ะ
นี่เธอ
อ้าวคุณ พูดดีๆสิคะ วันนี้ผู้บริหารให้ฉันมาสัมภาษณ์คุณโดยตรงเลยนะ พอฉันอ่านประวัติของคุณ ฉันก็อยากจะมาสัมภาษณ์เลยค่ะ
งั้นฉันขอตัวกลับก่อนก็แล้วกัน
อ้าวคุณ คุยกันก่อนสิคะ ที่นี่เราไม่ซีเรียสเรื่องวุฒิการศึกษา แต่ว่าขอแค่มีความรับผิดชอบ ไม่ทราบว่าคุณมีคุณสมบัติข้อนั้นไหมคะ
ทำไมถามแบบนั้นล่ะคะ ก็ต้องมีอยู่แล้วสิคะ
ก็เท่าที่เราโทรถามที่ทำงานเก่าของคุณ เขาพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะ ว่าคุณไม่มีคุณสมบัติข้อนี้ ขาดลามาสายเป็นประจำ แบบนี้บริษัทเราคงรับไว้ไม่ได้หรอกค่ะ
แต่วุฒิการศึกษาฉัน
ก็ถ้าไม่มีความรับผิดชอบ วุฒิการศึกษาก็ไม่ช่วยอะไรหรอกค่ะ ขอให้โชคดีกับการทำงานที่อื่นนะคะ
เสียเวลาจริง
อ๋อ เดี๋ยวก่อนคุณ แต่ว่าอาจจะยากหน่อยนะ ถ้าอยากจะหางานแถวนี้น่ะ เพราะว่าบริษัทละแวกเนี้ยก็เป็นเครือเดียวกันหมด ตอนเนี้ยประวัติของคุณกระจายไปทั่วแล้วล่ะค่ะ
ๆ ทำไมเธอถึงทำแบบนี้ เธอคิดจะแกล้งฉันเหรอ
ฉันไม่แกล้งคุณหรอกค่ะ ถ้าคุณอยากจะได้งานจริงๆ คุณก็ควรทำตัวให้มีคุณค่ามากพอที่นายจ้างอยากจะจ้างคุณ ไม่ใช่แค่อาวุธการศึกษาเป็นที่ตั้ง เพราะถ้าตัดเรื่องนี้ออกไปแล้ว คุณก็จะไม่เหลืออะไรเลย อ๋อ เราแนะนำอีกอย่างนะคะ คุณลองกลับไปขอทำงานที่เก่าดู เพราะว่าที่นั่นฉันพอจะขอร้องให้คุณกลับไปทำงานได้อยู่ โชคดีค่ะ
บอสคะ
นั่งก่อนสิ
คือหนูอยากจะมาขอโทษนะคะ
คิดได้แล้วเหรอ
ค่ะ หนูเข้าใจแล้วค่ะ อะไรสำคัญในการทำงานนอกเหนือจาก
ความรับผิดชอบและวุฒิภาวะ หลักเกณฑ์พื้นฐานในการทำงานว่าจากการศึกษา แต่ความรับผิดชอบและวุฒิภาวะไม่ใช่ทุกคนจะมีนะ ครั้งเนี้ยฉันให้โอกาสคุณ หวังว่าคุณกลับมาทำงานอ่ะ คุณจะทำงานให้ดีกว่าเดิมนะ
ขอบคุณค่ะบอส
ไม่ต้องขอบคุณฉันหรอก คุณอะไปขอบคุณ คนที่คุณเคยไล่เขาออก คุณพิมพ์ เขาเป็นคนโทรหาฉัน ให้ฉันรับคุณกลับมาทำงานใหม่ ดูไว้เป็นตัวอย่างด้วย
ขอบคุณนะคะบอส ต่อไปหนูจะตั้งใจทำงานแล้วก็ปรับปรุงตัวเองเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ แล้วก็บอสอย่าโกรธหนูเลยนะ นะ นะ
ไม่ได้โกรธหรอก
They say love is free,
ถ้าโกรธ อ่ะจะรับเข้ามาทำงานใหม่เหรอ
but it's more than you can see.
ขอบคุณค่ะน่ารักที่สุดเลย
It's a song, it's a melody. It's the beat of you and me. It takes more than words to know. It takes more than bills to show.